This is Rajadamnern. คู่ที่สองกรุ๊ปเอรุ่นเวลเตอร์เวทมาแล้วครับมังกรขาวศิษย์แก้วประพลครับพบกับชาโดสิงห์มาวินจ่าฝูงทั้งคู่ครับก่อนขึ้นเวทีมีสามคะแนนเหมือนกันวันนี้ต้องดูครับชนะแบบคะแนนไม่พอที่จะการันตีการเข้ารอบครับโอ้โหทักทายเลย
โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับเตะทีเดียวมาถึงผู้บรรยายเลยครับ เอาครับ ขยับเข้าไปครับมังกรขาวครับถีบครับไม่โดนครับอ่ะจังหวะนี้นิดหน่อยครับ
โอ้โหแม่ซ้ายกับขวาครับน่าสนใจครับคู่นี้ครับแม่เปิดเกมมาครั้งที่แล้วเนี่ยสัมภาษณ์ชาโดชาโดบอกว่าต้องปรับตัวต้องปรับตัวครับการชกสามยกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่มาดูครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ายกแรกนี้ก็ใส่กันเลยครับ
โหดูครับมา มังกรขาวไม่กลัวครับอยู่มาก่อนครับหลังๆนี่หายไปพักหนึ่งเดี๋ยวทำให้ชาโดนี่โดดเด่นขึ้นมาแล้วครับแต่ว่ามายืนกันบนเวทีตรงนี้นี่ดูไม่ออกครับว่าใครเป็นใครมังกรขาวนี่เสียเปรียบเวทเล็กน้อยเท่านั้นครับแต่ว่ากระดูกประสบการณ์นี้ไม่ได้เป็นรองเลยครับ
โอ้จู่โจมก่อนเลยครับทางด้านมังกรขาวครับ ขยับเข้ามาครับโยกครับชาโดต่อยหมัดเติมด้วยแข้งครับเกี่ยวล่างแล้วล้ม
โอ้ นี่เป็นไ
นี่ครับ
ลงไป
งโอ้โห
แม่ต้องบอกว่าเป็นการวางแผนที่ดีมากของมังกรขาวนะครับเพราะว่าแกรู้นะครับว่าข้อบกพร่องของชาโดเนี่ยคือเครื่องร้อนช้าครับ
เอาละครับ
ทุกยกมีความหมายทุกยกมีความหมายครับแหมเบิ้ลแข้งไปสองแข้งครับชาโดเองก็ไม่ยอมครับตอบโต้กันไปมาโอ้โหมีถีบหน้าเรียกลูกหนึ่งครับแหมชาโดบอกยิ้มมาสิยังไหว
โอ้โห นี่แหละครับที่ผ่านมาครับเห็นนักชกไทยเจอกับนักชกฝรั่งปรับสไตล์ให้เข้ากติกาของ RWS Rajadamnern World Series สนุกทุกคู่แต่ว่านี่เป็นนักชกไทยระดับหัวกะทิเจอกันแล้วก็ปรับสไตล์การชกให้เข้ากับ RWS โอ้โหดูครับมันจริงๆครับ
นี่ครับชกไปยิ้มไปครับ สีหน้ายังมีความมั่นอกมั่นใจกันอยู่ครับขยับแข้งขวาโอ้โหเตะแต่ละทีครับค่อนข้างที่จะหนักแรงครับมังกรขาวยังไงครับโยกเข้ามา โยกครับใครออกใครก่อนครับ เป็นเกมชิงจังหวะครับแข้งขวาไปก่อนครับชาโด
แม่สูสีครับคู่นี้ครับอาวุธทันกันจริงๆครับป้องกันตัวได้ดีมากและขยันครับมาดูวงในกันบ้างครับมังกรขาวมีแทงไปทีนึงเอาศอกซ้ายไปทีนะครับแม่โดนลูกนี้ว่าไงครับชาโดครับไล่แขนได้ไหมมังกรขาวล็อกไว้มีศอกไปอีกทีนึงครับแม่แยกออกมาครับชาโดเองยิ้มแต่แม่โดนไปสองทีแล้วมีเลือดหรือเปล่า
แตกแล้วครับ
มีเลือดหรือเปล่า
แตกแล้วครับหางคิ้วขวาครับชาโด
โอ้โห โอ้เลือดมาแล้วครับเลือดขึ้นได้แล้วครับดูครับโอ้ยคิ้วครับหางคิ้วด้านขวาแต่ว่าดูครับหางคิ้วด้านขวาแต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับชาโดครับยังยืนเดินเข้าไปครับสู้เพื่อความฝันสู้เพื่อแม่ครับไม่สนใจครับเดินเข้าไป
เอาครับโอ้โหกลายเป็นของดีครับแลกกันเลยครับสับศอกยังยิ้มครับยิ้ม เออเอาครับเดินต่อครับทางด้านชาโดครับแตกแล้วครับโมโหครับโมโหหมัดไม่โดนถีบสกัดไว้ก่อน
นี่แข้งขวาไปทีนึงก่อนขึ้นชกเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนเอ็นไปทางชาโดว่าจะได้เปรียบหรือเปล่าครับแต่ดูครับขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้อย่างที่บอกครับ RWS ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับ
โอ้
มาแล้วครับแทงไปอีกทีนะครับมีศอกคืนไป
โอ้ โอ้โหนี่แหละครับโอ้โห
โอ้โห
เลือดครับนี่ครับ RWS Rajadamnern World Series This is Muay Thai This is ราชดำเนินครับโอ้โหดูเดือดเข้มข้นสถานโลกสะเทือนปฐพีแล้วครับแบบนี้
คนที่เป็นเทรนเนอร์ให้กับชาโดนี่อดีตแชมป์โลกนะครับ บังมะนะฮะ
เด่นเด่นเก้าแสนเก้าวิชิตครับอดีตแชมป์รุ่นฟลายเวทครับของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ ครับแล้วก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลครับในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ เช่นเดียวกันครับ
เอาละครับดูกันครับคะแนนครับในยกแรกที่ผ่านมาครับอ้าวเป็นทางด้านมังกรขาวครับที่ชนะไปได้สองต่อหนึ่งเสียงครับ โอ้สุดสูสีครับมาติดตามกันต่อครับยกที่สองครับ
หนุนดูครับเพราะว่าชาโดแจ้งมาแล้วครับว่าเครื่องร้อนช้าครับแต่ว่าถ้าช้ามากๆเนี่ยไม่ดีครับเพราะมังกรขาวเองก็แก้เกมมาแล้วครับเรามาดูวงในกันบ้างครับนี่ครับดูนะครับ ความเก่าของมังกรขาวนะครับรู้ว่าแตกครับเอามือป้ายหน้าไว้แล้วยังไงโยกไปโยกไปมีโอ้โหหลอกทีแล้วเตะซ้ายเตะซ้ายเบิ้ลไปโต้ขวาไม่ได้ไหมโต้ขวาไม่ได้มีศอกไปอีก
โอ้ โอ้โห โอ้ย โอ้โหนี่แหละครับ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอกินกันไม่ลงเอาดูครับมังกรขาวลุยเข้ามา ชาโดพยายามจะเบียดเข้าไปครับ ในใจนี่มีแต่คุณแม่แล้วครับสู้เพื่อแม่สู้เพื่อแม่ดูครับจะได้ไม่ได้มังกรขาวนี่ก็โอ้โหดูครับสู้เพื่อครอบครัวเหมือนกัน แข้งขวากับแข้งซ้ายใส่กันแบบไฟแลบครับ
ไปครับแข้งขวาหลุดแล้วโอ้โหนี่ครับเกือบได้ครับแต่แค่ปัญหาโอ้โหสับศอกครับวงในตีครับแต่ได้มังกรขาว
โอ้
แม่ต้องบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยความแข็งแกร่งจะอยู่ที่ชาโดแต่ความเร็วครับความเร็วอยู่ที่มังกรขาวครับสังเกตดูครับแฟนๆครับให้คะแนนไปพร้อมๆกันครับมีถีบซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับยังไงครับถ้าชาโดช้ากว่าแบบนี้ไม่ดีครับมีเตะขวาไปสวยงามทีหนึ่งเอายังไงยังไงติดบังแล้วโต้ได้ไหมโต้ไปทีนึงแล้วโต้ขวาไปอีกทีนึงครับชาโด
เอาละครับดูครับจังหวะสองนี่มังกรขาวถือว่าทำได้ดีแต่ว่าชาโดบทบี้ขยี้เข้าไปออกต่อเนื่องแล้วด้วยความที่ได้เปรียบเวทแล้วครับแม่แรงปะทะนี่ถือว่าได้เปรียบครับแต่ว่าต้องดูครับต้องทำได้ให้ต่อเนื่องเพราะว่ามังกรขาวครับปรับตัวกับกติกา RWS Rajadamnern World Series ได้ดีครับ
โอ้ขวาคืนด้วยซ้ายครับตัดมาเอาครับแลกกันแล้วครับเคลียร์ล่างเคลียร์ล่างแล้ว
เอ้าเอ้า
ตีครับมังกรขาวสับศอกขึ้นมาครับชาโด
โอ้โห
แม่สังเกตการแก้เกมนะครับแฟนๆของชาโดเนี่ยแกเริ่มเบียดมากขึ้นมากขึ้นทำให้มังกรขาวเนี่ยออกแข้งได้ลำบากดูครับอยู่เชือกอยู่ในเชือกแล้วมีหมัดมีหมัดแล้วต่อเนื่องได้ไหมวงในกันบ้างครับโอ้โหมีศอกไปทีนึงครับขวางหน้าได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ตีไปตีไปยังไงต่อยังไงต่อได้ไปอีกทีนึงครับแม่แฟนๆเฮไปพร้อมๆกันครับศอกซ้ายไปอีกทีนึงยังไม่โดน
โอ้โหนี่แหละครับวัดหัวใจวัดความแข็งแกร่งครับแล้วก็พิสูจน์ให้ทั้งโลกได้รู้ครับว่านี่คือสองสุดยอดนักชกของเมืองไทยแล้วครับใส่กันไม่ยั้งในรุ่นเวลเตอร์เวทครับเอาครับชาโดเดินเบียดเข้าไปแข้งขวาต่อยหมัดมังกรขาวมีแข้งซ้ายแต่ว่าดูครับเร่งเข้าไปเตะติดบังก็จริงแต่ว่าเตะไม่อยู่ครับชาโดมีหมัดแล้ว
ยุบหรือเปล่าครับโดนเข้าไปยุบหรือเปล่าครับแต่ได้มังกรขาวครับดันออกไปเตะซ้ายขึ้นมาซ้ายครับโดนหมัดคืนชาโดชาโด
โอ้ โอ้
โอ้
กัดฟันต่อยครับดูครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้คู่นี้ครับแลกกันขนาดนี้ RWS Rajadamnern World Series เท่านั้นครับแม่เราเริ่มได้เห็นแล้วนะครับความแข็งแกร่งความหนักความใหญ่ของชาโดครับเริ่มมาช่วงปลายยกครับ เอาละครับมาดูมังกรขาวเตะซ้ายหรือเปล่าโดนขวาต้นขวายังไงโต้ได้ไหมโต้ได้ไหมโอ้โห
โอ้
ยังไงโอ้โหมีเข่าซ้ายไปอีกทีนึงครับ
นี่
โอ้โห
เอามา โอ้โห รักพี่เสียดายน้องแล้วครับยกที่สองนี่ต้องบอกว่าเข้มข้นเหลือเกินครับเข้มข้นกว่ายกแรกที่ผ่านมาครับ ว่าต้องบอกว่าทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมครับคนหนึ่งชาโดครับพยายามเร่งเกมครับนี่คือศักดิ์ศรีแชมป์ของเวทีราชดำเนินอีกคนหนึ่งมังกรขาวครับโอ้โหพยายามต้านให้อยู่แล้วครับแต่ต้องดูครับถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่เลย
บอลเลยบอลเลยบอลเลย นั่ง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 บอลเลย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  หมดเสียเอา
กลับมาที่เวทีราชดำเนินครับในดิวิชั่นของเวลเตอร์เวทครับกรุ๊ป เอ ยกที่สามแล้วครับแม่ยกที่สองนี่ต้องบอกว่าภาพที่เห็นนะครับ ต้องบอกว่ามันแหมมันมันได้ลุ้นแหละครับเดี๋ยวต้องดูคะแนนครับถ้าคะแนนออกมานี่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางเวิร์คพอยต์กดหมายเลขยี่สิบสามก็ลุ้นคะแนนไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้ยกสุดท้ายสนุกเข้มข้นครับแชมป์
โอ้เดือดจริงๆครับคู่นี้ครับคะแนนยกที่สองครับโอ้ออกมาครับสองต่อหนึ่งเสียงครับเป็นนันชาโดที่ชนะไปบ้างครับตอนนี้เท่ากับเท่ากับว่าเสมอกันทุกอย่างครับ
โอ้ โอ้โห ชิงดำ
เอาละครับต้องมาดูยกนี้ครับแต่ว่าชาโดเปิดเกมมาเดินบวกเดินบวกโอ้โหมีฮุกซ้ายไปดอกสองสามสี่ยังไงยังไงมังกรขาวยังไงบวกศอกไปยังไม่โดนชาโดบอกพยักหน้าบอกมาสิมาสิมาสิยังไงครับแหมเข้าวงในไปเล็กน้อย
โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ ดูครับพอเปิดเกมมายกสามชาโดนี่เครื่องโอ้ย
โอ้ ย
ศอกซ้ายเอาครับแข้งขวาตามไปมีหมัดมังกรขาวยังไงครับเหยียบสายไฟหรือเปล่าไฟรั่วหรือเปล่าเลือดมาแล้ว
เลือดมาแตก
แตก แตกแล้ว
โอ้โหโดนเข้าไปสองเมื่อสักครู่ครับแตกเลยครับแต่ด้านมังกรขาวครับเดินต่อครับชาโดครับแหมเครื่องเครื่องมาร้อนครับตอนนี้แข้งขวาไป
โอ้
ยุบแล้วโอ้
โอ้โห
โอ้อย่างที่ผมบอกครับว่าชาโดเนี่ยเครื่องร้อนช้าแต่ร้อนแล้วเนี่ยสกัดไม่อยู่เหมือนกันครับบอกครั้งที่แล้วน็อกไม่ได้ครั้งนี้จะน็อกให้ได้ครับโอ้โหแข้งขวาไปอีกทีนะครับความหนักของเขามาแล้วมาแล้วช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์ชาโดยังไงแม่เขาก็แตกฝั่งนู้นแตกหรือเปล่าครับมีมาขวาไปทีนึงครับอาจจะต้องผ่อนเกมหรือเปล่านาทีแรกเล่นไปเยอะ
โอ้โหต้องระวังครับศอกซ้ายมังกรขาวจังหวะนี้ขวางหน้าขวางหน้าพยายามจะหักศอกทางไม่ได้ออกซ้ายโอ้ดูครับศอกมาเรื่อยๆศอกกลับอีกแล้วโอ้โหแต่ว่าชาโดนี่นิ่งดีเหลือเกินครับ
โอ้โห ไปครับไปต่อครับโอ้คู่นี้เลือดครับเลือดตีเดือดบ้าเลือดด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้เอาครับเดินต่อครับชาโดมังกรขาวเหมือนว่าจะยุบไปจะช็อตไป
แม่คนละแผลแล้วตอนนี้โอ้โหหมัดขวาครับแม่ชาโดเนี่ยทำให้เห็นแล้วนะครับยกนี้ความแข็งแกร่งความหนักของเขาครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
คือ โอ้โห
โอ้โห
มีเลือดไหลนะครับไม่ใช่ท่อแตกนะครับดูครับโอ้โห นี่แหละครับความเข้มข้นความดุเดือดของ RWS ครับ Rajadamnern World Series โอ้มังกรขาวยังไม่ยอมครับแม่ชาโดว์ไทยแผ่นดิน
โอ้โห
อือหือ
ที่เทต่อกันครับโดนศอกไปครับ
ยืนด้วยหัวใจเอ้าใส่เข้าไป
ไปครับ โอ้โหแลกกันเลยครับ โอ้แข้งขวาไปครับชาโดมังกรขาวเดินต่อยหมัดต่อยหมัด
โอ้ ซับ
แม่มังกรขาวมีก๊อกสองหรือเปล่าครับ โดนไปเยอะแล้วโดนไปเยอะยังไงโหถึงกับต้องยกโทรศัพท์ถ่ายครับยังไงครับ
โอ้โห
ชาโดจะปิดจบได้ไหมปิดจบได้ไหมต่อยของ
โอ้ยจิ้มท้อง
อัปเปอร์คัตยังไงหนึ่งสองโอ้ชาโด
อ่าไม่ต้องบอกว่าต่างคนต่างใช้พละกำลังไปเยอะมากครับสิ่งที่ต้องชื่นชมมังกรขาวครับเขายังยืนสู้ด้วยหัวใจครับอ่ะครับลุกช้าแล้วครับกรรมการว่ายังไง โอ้หายใจไม่ทันแล้วครับแบบนี้อ่ะครับต้องนับเลยครับ อ่าแล้วกรรมการนับครับดูเลือดครับโอ้โห
ไม่ไม่ได้นับครับแผลแตกแผลแตกครับ
แผลแตกโอ้ดูแผลแตกครับ ไม่ได้ลดความไม่ได้มีเรื่องกับใครนะครับนี่คืออาวุธของ Muay Thai ครับจบ
อ้าว
โอ
เกมครับโอ้โห
้
แผลอันตรายครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยชนะ ที เค โอ ไปครับเพราะว่าแม่ต้องบอกว่าอันตรายครับแผลอาจจะลึกอาจจะใหญ่ไปหรือเปล่าครับเกิดอันตรายถ้าเกิดว่าไหลเข้าตาครับ
We have a winner by way of technical knockout, blue corner, Shadow Singh Marvin.